ดีจัดพัก เนี่ย ไม่ให้กินมือแต่ว่าในช่วงนี้นะคะก็ สภาพจิตใจแม่จ๋าค่อนข้างจะ drop นิดนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะส้มตำมาทานส้มตำกันจ้าหมูกรอบคุณสาเมื่อวานนี้ ตำไทยใส่ถั่วตำลาวใส่ปลาร้าเลือกจานไหนทุกคนแล้วก็มี แล้วก็มีนี่นะคะถั่วงอกที่แม่จ๋าเพาะเองนะคะแม่จ๋าจะชอบนะคะ ชอบแบบยาวๆแบบนี้เนาะตอนแรกแม่จ๋าก็ไม่ได้คิดว่าจะทำยาวหรอก นะคะเคยทำผิดพลาดครั้งหนึ่งคือทิ้งไว้นานแล้วต้นมันยาวพอหลังจากนั้นเออแม่จ๋าก็รู้สึกว่าแม่จ๋าชอบแบบยาวๆเนาะ นะมันก็เป็นผัก เอาไว้แก้มอะไรได้หลายๆอย่างเนาะมาจ้าทุกคนมากินข้าวกันกับแม่จ๋านะ โอเคมาค่ะทุกคนมากินส้มตำกันแล้ว มีตำปลาร้า ของแม่จ๋านะอันนี้เผ็ดนะคะแล้วก็มีตำไทยของคุณสานะคะกินกับหมูกรอบนะคะ หมูกรอบคุณสาทำแต่ว่ามันก็คือมันก็ไม่ค่อยจะประมาณเหมือนหมูกรอบเราหรอก มาจ้าทุกคน ไม่มีข้าวไม่มีอะไรนะคะไม่มีขนมจีนไม่มีอะไรวันนี้น้ำลายสอ ถั่วงอกแม่จ๋าเพาะ ยาว ชอบยาวๆ เพราะว่าที่แม่จ๋าชอบยาวคือแม่จ๋าชอบชอบกินเป็นแบบเป็นผักเป็นเหมือนผักมันเป็นเหมือนต้นผักอะไรอย่างเงี้ย อืมได้เรื่องอร่อย ช่วงนี้นะคะแม่จ๋าก็ไม่ค่อยได้มีคลิปที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยมีคลิปที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นสาระอะไรมากมายนะคะ ช่วงนี้แม่จ๋าไม่ค่อยได้ทำก็จะอาจจะเป็นแบบ ช็อตนะคะก็เป็นช็อตเป็นคลิปสั้นๆนะคะลงไปช่วงนี้ก็แม่จ๋าก็จะมี ความ ท้อแอบนอยแอบท้อนิดๆนะคะเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำ YouTube นี่แหละทุกคน แม่จ๋าก็พัก พักนิดนึง พักตั้งหลักนะคะ ก็แอบนอยแอบท้อนิดๆหน่อยๆนะคะ คือในบางครั้งแม่จ๋าก็คิดว่าทุกคนก็จะประสบปัญหานี้แหละสำหรับใครที่ทำ YouTube นะคะ ในบางครั้งเราก็ตั้งใจทำนะคะ อาจจะไม่รู้แต่ว่า แม่จ๋าคิดว่าทุกๆคนที่ทำ YouTube ก็จะจะมีความรู้สึกนี้ ตั้งใจทำแล้วก็ อาจจะทุ่มเทเวลาที่จะแบบว่า ตัดแต่งตัดต่อวิดีโอนะคะ ถ่ายทำวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรในการถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อในแต่ละคลิปกว่าจะได้โพสต์กว่าจะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่พอ หลังจากนั้นพอเราโพสต์ไปผลลัพธ์ตอบกลับมา มัน มันบางครั้งมันแอบทำให้เรานอยนะคะ เพราะว่า บางครั้งก็แอบคิดว่ามันไม่สมกับที่เราตั้งใจ <laughs> ตั้งใจทุ่มเททำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็แม่จ๋าก็เข้าใจว่า ทุกสิ่งมันก็จะต้องมี อุปสรรคแล้วก็มีปัญหาแบบนี้นะคะ มันอยู่ที่เราสู้และอดทนนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่จ๋าก็ นิดๆขอพักผ่อนนิดนึงแล้วก็จะตั้งหลักนะคะ สัญญาว่าจะตั้งหลักใหม่นะคะสำหรับ ซับด้วยนะคะ ที่ ทำให้มีความรู้สึกนอย มีความรู้สึกท้อๆนะคะ ซับที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ยังไงก็นะคะที่พูดก็คือ อ่าช่วงนี้ถ้าเกิดแม่จ๋าอาจจะไม่ค่อยได้ไปตอบคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะว่า แม่จ๋าก็จะพยายามพยายามเข้าไปตอบทุกๆคนเลย แต่ว่าในช่วงนี้นะคะก็ สภาพจิตใจแม่จ๋าค่อนข้างจะ drop นิดนึงโอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแม่จ๋าตั้งหลักได้แม่แต่แม่จ๋ารับรองว่า แม่จ๋าสัญญาว่าจะจะไม่ตั้งหลักนานนะคะ จะพยายาม speed ตัวเองให้ไวที่สุดนะคะทุกคน <laughs> ยังไม่ลืมเพื่อนๆทุกคนนะคุณแม่จ๋า นิดนึง รักษาสภาพจิตใจแป๊บนึง How taste? Are you okay?
I like it. <clears throat> It's a little bit more strong than last time. But it's fine.
Too chilly.
Mm.
This is too chilly and it's new chili,
Mm.
not same chili before. ผู้สาวบอกเผ็ดกว่าครั้งที่แล้วหน่อยหนึ่ง หมูกรอบคุณจักคุณสาก็ไม่ได้กรอบหรอก จะกรอบที่หนังหน่อยนึง เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองทำหมูกรอบแบบที่เพื่อนๆทำกันบ้าง แม่จ๋าเห็นเพื่อนๆทำน่ากินน่ากินแม่จ๋าไม่เคยลองทำนะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองบ้าง เนี่ย ไม่ให้กินมือ ไม่ให้กินมือมันก็จะดู ยุ่งเหยิงควายไปควายมาถ้ากินมือก็จบแล้วเนี่ยหยิบใส่ปากหยิบใส่ปากหยิบใส่ปาก พอไม่ได้กินมือไหนจะช้อนไหนจะส้อมไหนจะมีดควายกันไปควายกันมา แล้วก็แม่จ๋าก็ ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะมันจะมีตอนนี้แม่จ๋าทำเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะคะเป็นเป็นช่องชื่อช่องว่า แม่จ๋ามาแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะฝากช่วยกดติดตาม ช่องเล็กๆของแม่จ๋าเพิ่มอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะทุกคนช่องแม่จ๋ามาแล้วก็จะเป็นช่องเอ่อเกี่ยวกับคุยกันทั่วๆไปนะคะคุยสาระอาจ ข่าวสารนะคะ เป็นข่าวนะคะแต่จะคุยกันสไตล์แบบว่ากันเองนะคะ ก็เหมือนเล่าสู่กันฟังอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับช่องเอ่อสำหรับช่องแม่จ๋ามาแล้วนะคะเป็นช่องเดียวกับ เอ่อเป็นช่องของแม่จ๋าพาเพลินนะคะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรคนคนเดียวกันนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ดีจัดครับ
Mhm. Mm.
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะสำหรับ การที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่จ๋านะคะคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย